ต่อนะครับ จากการ เมื่อกี้ผมทำให้ดูโดยการใช้อันนี้ปักนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นยืนยันนะครับว่าไอ้ที่ทำไปมัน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 เกิดมันใช้ได้ครับ จากการลองผิดลองถูกนะครับ พวกนี้ก็เป็นต้นไม้ที่ผมชำเอาไว้นะครับ พวกนี้ก็คือต้นพุทธที่ผมชำไว้ตั้งแต่แรกนะครับ โดยการ การตัดจากต้นมาปุ๊บแล้วก็ปักดินไว้เลยนะครับ ปักดินเลยที่ว่าไม่ได้ทาไม่ได้แช่น้ำยาเร่งรากอะไรนะครับ พวกนี้ก็คือลำต้นจากที่ผมตัดทิ้งนะครับ วันนี้ผมจะเอาลงกระถางนะครับ แล้วจะแกะดูครับ ว่ารากมันขึ้นหรือเปล่า นี่ครับ รากขึ้นนะครับ ต้นพุทธศุภโชคครับ จากการเลือกกิ่งสวยๆอย่างนี้นะครับ เราตัดตัดปุ๊บแล้วเรามาเสียบเลยครับ นี่คือต้นต้นที่ผมตัดทิ้งไว้นะครับ ตัดแล้วก็ปักไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งครับ รากก็ออกครับ วันนี้ วันนี้ผมก็จะเอาลงกระถางครับ การการย่นระยะเวลาในการปลูกได้ดีครับ ก็จะได้ตอได้ตอที่ที่สวยครับ ตอที่เราต้องการครับ ได้รูปทรงที่เราต้องการนะครับ เป็นไม้นอกกระแสนะครับ พุทธศุภโชคครับ สำหรับมือใหม่นะครับสำหรับมือใหม่ที่หัดปลูกแนะนำพุทธศุภโชคนะครับ ตายยากดีครับ แล้วกิ่งกิ่งก้านก็ดีครับ กิ่งก้านแล้วก็เก็บไว้ แทนที่เราจะตัดทิ้งครับ เราตัดแล้วลงกระถางนี้ครับ นี่ครับ ผมก็ปักทิ้งไว้ทิ้งไว้ เราสามารถเลือกกิ่งที่มาตัดเขียงกิ่งได้เลยครับ ทำให้เรา ร่นระยะเวลานะครับ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ที่ผมซอยมาก็ อายุประมาณ ยี่สิบปีขึ้นนะครับ ผมตัดขุดขุดต้นมาหลายต้นครับ กิ่ง กิ่งที่ตัดทิ้งไปมันมีแต่กิ่งที่สวยครับ เสียดายครับ อ่า นะครับ อันนี้มีกี่ใบนะกระถางซ้อนกันหรือเปล่า กระถางน่าจะซ้อนกันนะ กระถางซ้อนกันแน่เลยนี่ไง จะมีกระถางซ้อนกันอยู่ ผมทำง่ายๆเลยครับคือคือตัดจากต้นมาเลยครับแล้วก็เสียบนะครับ เผื่อบางเผื่อเผื่อบางท่านดูแล้วคิดคิดว่ามันมันมันไม่น่าจะรอดนะครับ แต่มันรอดทุกต้นนะครับ ต้นพวกนี้คือการตัดจากกิ่งมาแล้วมาเสียบเลยนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เลาะใบออกนะครับ นะครับ รากขึ้นปกตินะครับ รากขึ้นดีนะครับ รากขึ้นดีครับ แล้วมันทำให้ให้ให้เราสนุกเวลาเราไปเลือกเลือกลำต้นนะครับเลือกกิ่ง กิ่งที่เราต้องการนะครับ เดี๋ยวผมย้ายลงนี่ปุ๊บพอมันสมบูรณ์เดี๋ยวผมก็จะมาตัดตัดเขียงเอานะครับ นี่ผมใส่อยู่ไม่ไม่ไม่น่าถึงเดือนนะครับที่ว่ารากออกนะครับไม่น่าถึงเดือนครับ ผมไม่มีน้ำยาเร่งรากผมไม่ได้เร่งรากอะไรนะครับก็ ก็ปักดิน ดินก็เป็นดิน ดินเหนียวเหนียวดิน ดินธรรมดาครับดิน ดินบริเวณบ้านนี่นะครับ แต่พอย้ายลงกระถางผมก็ใช้ ใช้ดินใน ดินซื้อมาเนี่ยครับ มูลในไส้เดือนนะครับ ครับ มันทำให้เราได้ต้นไม้เพิ่มขึ้นเร็วนะครับ เดี๋ยวดูต้นนี้ครับ ต้นต้นนี้รากรากกำลังออกครับรากยังไม่เยอะเดี๋ยวเราเสียบไว้คืน เราไปเลือกต้นใหม่ เดี๋ยวเราเลือกต้นใหม่ครับ โอ้โห ต้น ต้นนี้รากรากมาดีครับต้นนี้ ต้นนี้รากสวยครับ รากมากรากน้อยมันมันรอดแน่นอนครับต้นพุทธ เป็นไม้ที่ออกกิ่งออกใบ ทั้งต้นนะครับตั้งแต่โคนยันตั้งแต่รากยันต้นนะครับ บางคนก็เพาะ ไป ตอนกิ่งชำกิ่งมาครับ มันก็เลือกไม่ได้ดังนี้ครับอย่างนี้เราไปเลือกตัดมาเลยครับ เลือกมาอย่างนี้นะครับเนี่ย แล้วก็เสียบดินไว้ครับเดี๋ยวมันก็เกิดครับ อ่า พอบางคนมีต้นใหญ่ไปตัดตัดทิ้งหรือว่าไปชำมันก็เสียระยะเวลาครับ อันนี้เราเลือก เลือกกิ่งสวยๆมาแล้วก็ชำปักดินทิ้งไว้เลยครับ มันไม่ตายครับพวกนี้ เราก็จะได้ต้นที่เราต้องการนะครับ ได้รูปทรงที่เราต้องการแล้วที่เหลือเดี๋ยวเราค่อยมา มาดัดมาแต่งเอานะครับ วันนี้ผม ผมเพิ่งหัดเลี้ยงเหมือนกันนะครับแต่ว่า ก็ใช้จากการลองผิดลองถูกจากความความไม่รู้นะครับ พูดง่ายคือความไม่รู้นะครับคือปักทิ้งปักทิ้งไว้มันก็เกิดนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรมันครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูดอกมันนะครับดอกพุด นี่คือต้นต้นเดิมมันนะครับต้นเดิมที่ผมเคยขุดนี่เป็นดอกดอกมันนะครับ เป็นพุทธศุภโชคครับ ถ้าเราขุดขุดมามันก็จะได้แค่ตอครับเนี่ยผมก็อาศัยเลือกกิ่งเอา กิ่งที่ผมตัดไปเมื่อกี้เนี่ย มันก็ทำการดัดได้ครับ อันนี้เป็นต้น เป็นต้นที่ผมหัดดัดครั้งแรกนะครับ ดัดมั่วๆครับ เราขุดมาปลูกเหมือนกันครับ ดัดเข้ารูปไปครับ นี่ครับ มันจะเป็นต้นไม้ที่ว่า ออก ออกก้านออกใบ ตั้งแต่รากยันต้นนะครับ และเป็นต้นไม้ที่รากรากสวยครับพวกนี้ แล้วมีอีกต้นนะต้น ต้นนี้เป็นต้นที่ผมขุดนะครับ ขุดแล้วก็เอาลงกระถางนะครับปัก เอาลงแค่ไว้มันก็เกิดแล้วครับเนี่ย แต่ต้นนี้มีคนมีลูกค้าเอาไปแล้วครับต้นนี้ เขาประมูลไปที่ห้าร้อยต้นนี้ รากสวยครับต้นนี้ ก็พวกโคนพวกอะไรนี่ก็เป็นต้นต้นที่ผมเพิ่งลงกระถางเมื่อกี้ครับ ปักแล้วมันก็เกิดครับสวยครับเดี๋ยวเราไปดัดดัดแต่งได้ครับเหมาะสำหรับ คนเลี้ยงมือใหม่ครับ ดูแลง่ายครับตายยาก ขอบคุณครับที่ติดตามครับ